แม่ง เวน ไม่โอ้โหกู โอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพูดอะไรเลยสัตว์ มาหนึ่ง step ไป สอง step โอเคสาม step โดดอัดกำแพงสี่ step โอเคได้ลงมาห้า step หกโอ้ยเหี้ย โอเค โอเคไปต่อไปต่อ โอเคโดดอัดกำแพง โดดอัดกำแพงมึงไหลลงไปเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ ตายเกิน10 รอบแล้วเนี่ย บ้าบอ ไม่ใช่เพลิงคลั่งหรอกกูจะคลั่งไอ้เหี้ย ไปไปโอ้เกือบโอ้โอ้โอ้ย เสียว โอเค มา กำแพง โอเคโอเคเกือบตกโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเค ไป เฮ้ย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 ใจเย็นหนุ่ม โอเคมา ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเค กลับมาถึงจุดเดิม ที่ที่เราพบเจอกัน โอเคได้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 อยู่ได้อยู่โอเค มาตรงนี้มาตรงนี้ step ต่อไป มึงอุ้ยเกือบเชี่ย โอ้ ใจกูเสียว ไปไงต่อวะเนี่ย ถ้าตามทรงคือ ต้องโดดไปทางนั้นเหรอ ได้วะ โอ้ยไม่มีทางเลือกแล้วต้องลอง โอเค ได้อยู่ ทำอะไรได้เนี่ยเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์นี่หว่า โอเค โอเคสวยอ๋อติดเชื้อเพลิงคลั่งกูเนี่ยคลั่ง เฮ้ย เสียวเลย โอเคโอ้ได้มาแล้วโล่รอยนิ้วมือ โอเคมา <coughs> มาเผาไว้หน่อย มาเร็วมาเร็วมาเผาไว้หน่อย โอ้ยเนาะบักปอบ เผาไว้หน่อยเผาไว้หน่อยเพื่อนเผาไว้หน่อย เฮ้ยตายเลย อ๋อแล้วใครจะเผาให้กู โอ้ยเออช่างแม่ง <laughs> กูได้โล่เพื่อข้างแล้วช่างมัน ทุบแรงไปหน่อยแม่งตายเลยไอ้เวน ค่อยลงมาอีกรอบก็ได้ ไปลงก่อน ถึงสักที โอเค เปิดวาร์ปก่อน กลับไปใหม่ โดดใหม่อีก ก็เบาบางเกิน ไปต่อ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  โอเคมา โดดกำแพง โอเค รอบนี้ทางสะดวกทางสะดวกดี โอเคมา เฮ้ยโอ้โหสะดุดเพื่อนกูถามจริง เอ้า โอ้ย เวนมึงสะดุดทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย คุณติดอะไรครับ ฮะ โอ้โห กู โดดใหม่ เจ้าบ้าตาย เฮ้ย เลิกหล่นจุดเดิมได้ไหมวะ มันน่ารำคาญไม่ใช่หรอ แพง โอเค ทำไม่ดีทำไม่ดีสวยสวยสวยเพื่อสวยพี่สวย โอเค โอเคสวยพี่สวย โอเค ต่อ โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคหากำแพงปึ๊บตรงนี้โอเค ต่อไปต่อ โอเคสวย มา มาพึ่ง มาหนุ่มมา มาเร็วมาเร็ว Come on baby มาสิเฮ้ย มาเร็ว โอ้โหพี่ติดอะไรของพี่เนี่ยพี่ เร็วใกล้แล้วใกล้แล้วเข้ามา โอ้ยไม่ถึงสักที ไปแล้วมาโอ๊ยเกือบโดน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเค เปิดละ ขอบคุณมากพี่ โอ๊ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย โอเค โอเคพี่หลับสบายแล้วกันนะพี่หลับไม่สบายหลับไม่สบายหลับไม่สบาย โอ เคเก็บ บันทึกเกี่ยวกับเข็มมิเคล่าโอเค ได้เทมครบละ ไปลงไปเลยแล้วกัน ฟลุป โอเค ลงมาถึงจุดนี้ละ เปิดพรกันเลย อ้างพรก่อน คุยกับเมลีน่า
If you intend to play with a frenzied flame,
หากท่านคิดจะมุ่งสู่เพลิง
I ask that you cease.
คลั่ง ล้มเลิกเสียดีกว่า
It is not to be meddled with.
ท่านไม่ควรแตะต้องสิ่งนั้น
It is chaos,
มันคือความ โกลาหลที่กลืนกินทุกสิ่งที่มีชีวิต
devouring life and thought unending. However ruined this world has become,
และความรู้สึกต่อให้โลก แหลกสลาย มีแต่ความทุกข์ทนและ
however mired in torment and despair, life endures.
สิ้นหวัง แต่การมีชีวิตอยู่และได้เกิดมา
Births continue. There is
เป็น สิ่งที่วิเศษ
beauty in that, is there not?
อยู่ดีใช่ไหม
If you would become Lord,
ข้าจึงไม่ให้ท่าน
do not deny this notion.
มั่นหมาย ที่จะเป็นราชาปฏิเสธเรื่องนี้
Please,
ล้มเลิกความคิด
leave the frenzied flame alone.
มุ่งสู่เพลิงคลั่งเสียเถิด
I ask you
ข้าขอพูดอีก ครั้ง
one more time, please,
เลิกมุ่งสู่
seek not the frenzied flame.
เพลิงคลั่ง เสียเถิด
As one who strives to become a lord,
ท่านคือผู้ที่มั่นหมายจะเป็นราชา
deny not the lives,
ข้าไม่อยากให้ ท่านปฏิเสธ
the new births of this world.
การมีชีวิตหรือถือกำเนิด
Those who would are not fit to be called lord
คนเช่น นั้นมิคู่ควรในตำแหน่งราชา หรอก
when the land they preside over is lifeless.
โลกที่ ไร้ซึ่งสรรพสิ่ง มีราชาได้อย่างไร ฉันเข้าใจเธอนะเมลิน่า แต่ถ้าฉันไม่รับเพลิงคลั่ง เธอก็จะต้องมอดไหม้ เพราะฉะนั้น <coughs> แล้ว มันจำเป็น ไปคุยกับน้องไฮตาก่อน
Ah, so you're here as well, are you?
ท่านก็มาถึงที่นี่แล้วเหมือนกันหรือ
I realized as we've talked,
ข้าสัมผัสได้ทุกครั้ง
I'll be a maiden,
ว่าข้าได้ยินเสียงร่างทรงและท่าน
and you surely a lord.
จะเป็นราชาแน่นอน
Go to the door ahead. After divesting yourself of your possessions,
จง ปลดเปลื้องทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งและ เดินตรงข้างหน้าสู่
it will surely open,
ประตูเถิด ประตูเปิด ออกและท่านไตร
and the three fingers will welcome you.
องคุลีจะ มอบสิ่งนั้นให้ท่าน
May the flame of chaos find purchase within you.
ขอให้ไฟ แห่งหายนะจง สถิตอยู่กับท่าน
Go to the door ahead. After divesting yourself of your possessions, it will surely open.
เพื่อเมริเมริ ต้องทำ ไป เหลือแต่กางเกงในอีกแล้ว เข้าไปเลย เพลิงข้างเหรอแล้วมันยังไงล่ะวะ เปิดประตู โอ้โหไตองคุลี อย่าง น่ากลัวเลย มา จีกูเข้าไป เข้าสู่ดักไซ เผาไหม้ แสบ ขอบูหิมะหน่อยได้ไหม โอ้ย โดนมาทับตาเรียบร้อย คุยกัน
Ah,
ไฟนะสนิท อยู่กับท่านแล้วเหรอ
the flame of chaos is nestled within you. Could you please rest your hand upon me,
ได้โปรดสัมผัส ข้าด้วยเถิด
burn me with the flame,
แผดเผาด้วย ไฟใน ตาผู้นั้น
to make me your maiden?
ให้ข้าได้เป็นหญิงร่างทรงของท่าน สัมผัสกับไฮตา
Oh,
ร้อน
it burns.
ร้อน
My eyes.
ดวงตาของข้า
My eyes.
ตาของข้ากำลังมอดไหม้จนหลอมละลาย
They're melting.
โอ้โห โอ้โห ปวดแสบปวดร้อน เป็นไงบ้างหนู
Thank you.
ขอบคุณนะ
Thank you.
ขอบคุณนะ
I have touched them.
ข้าได้สัมผัสแล้ว องค์การของท่านไตรองคุลี
The wards of the three fingers. As your maiden,
ข้าขอถ่ายทอดองค์การ นั้นในฐานะหญิงร่าง
allow me to divine them.
ทรงของท่าน
All that there is came from the one great
ทั้งหมดนั้น มาจากสิ่ง อันยิ่งใหญ่
then came fractures,
แบ่งออกถือกำเนิด
then births,
มีชีวิตจิตใจ
and souls. But the greater will made a mistake.
แต่มันคือความพลั้งพลาดของความประสงค์ความทุกข์ทรมาน
Torment, despair,
สิ้นหวังและคำสาปแช่งบาป
affliction, every sin, every curse,
และความขมขื่นทั้งปวง
every one born of a mistake.
ล้วนเกิดจากความพลั้งพลาด
And so,
จนจึงทำให้
what was borrowed
หวนคืน
must be returned, melted all away
แผดเผาและหลอมละลายจนสิ้นด้วยเพลิงสีอำพัน
with the inner chaos flame until all
ทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง
is one again. Those who gave me grapes
ท่านคือผู้ที่ให้
howled without words,
องุ่นแก่ข้า
saying they wished they were never born.
ทุกคนกรีด ร้อง ไม่อยากเชื่อถือโปรด
Become their lord.
ขึ้นเป็นราชาของภูเขา
Take their torment,
แผดเผาความทุกข์ทรมานสิ้นหวังและคำสาป
despair, their affliction, every sin,
บาปอันขมขื่นทั้งหมด
every curse, and melt it all away.
เป็นราชาหายนะผู้แผด เผา
As the Lord of Chaos,
มันจนหลอมละลาย
no more fractures,
เพื่อไม่ให้มันแบ่งออกและถือ กำเนิดได้อีก
no more birth.
อ้าว ชิบหายน้องไม่ ไม่นะ ไม่ไปแล้ว เก็บของ ตาประทับเพลิงคลั่ง หินเพลิงคลั่ง อ้าวเฮียให้ตากูไม่ ฟึบ นั่งพัก คุยกับเมลิน่า
You
ท่านรับเพลิงคลั่งมาแล้ว
have inherited the frenzied flame.
สินะ
A pity.
ถ้าเช่นนั้นข้าไม่ อาจปรองดองกับท่านได้อีกต่อไป
You are no longer fit. Our journey together
การเดินทางของเราสิ้นสุดลงตรง นี้
ends here. And remember,
และจงจำเอาไว้ให้ ดีหาก
should you rise as the Lord of Chaos,
ท่านได้เป็นราชาแห่งนะจริง
I will kill you.
ข้า คงต้องปลิดชีพท่าน
As sure as night follows Day. Such is my duty.
ข้าต้องแสดงความรับผิดชอบในการมอบพลัง
For allowing you the strength of runes.
แห่งรูนให้แก่ท่าน
Goodbye,
ลาก่อน
my companion.
ท่านผู้เคยเป็นเพื่อนของข้า
Goodbye, Torrent.
ลาก่อนทอเรน เอื้อน้องงอนไปแล้ว มา โอเคครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการรับเพลิงคลั่งของเรา เอาไว้เจอกันใหม่